แต่หญ้า
ชมสวนผักYayNoi มีอะไร
มีแต่หญ้า
มะละกอที่เราพอจะได้กินแล้วก็นั่นเห็นใบกะเพราไหม
มีแต่หญ้า
กะเพราโอ้ย
ไม่เห็น
มันนี่ไม่ได้อะนี่กะเพรานะครับตรงนั้นนี่คือกะเพรานะ
เออ เทากับหญ้าไม่เหมือนกันหรอก
วันนี้หนูจะทำผัดกะเพราไก่ให้พี่กินนะ
อืม
เด็ดกะเพราแล้วก็
ดีมากดีมาก
พริกก็มี เต้เด้อุ้ยเปลี่ยนใจแล้ว กินกะเพรานกดีกว่า
อย่าใกล้น้องน้องจะบิน
เฮ้ยน้องเชื่องมาก
มันหนาว
นี่นกมันหนาว
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมันไม่ไปอะพี่
เออไม่ได้ไปหรอกมันไปไม่ได้มันเป็นปีกหรือว่าบาดเจ็บเอออะไรไม่รู้
ไปเปียกอะ
อย่าไปกวนเขา
ปีกเปียก ก็ให้เขาไปอยู่ที่อื่น มดตอมเขาแล้ว
ช่วยไม่ได้ไปแทนหรอกเราก็ไม่ใช่หมอด้วย
ว้า